Ka-chow! What's up, everyone? Welcome to DJ Ten Smith Channel. Yes! สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ten cave House of Toys และนี่ก็คือ Disney Pixar เรื่องที่ 12 แล้วนะครับผมกับ Cars ภาคที่ 2 ครับ ออกมาเมื่อปี 2011 นะครับนะภาคแรกปีอะไรนะ ลืมไปแล้ว ตอนนั้นรีวิวเจ้า Lighting McQueen คชาวนี่เลย ใครยังไม่ได้ดูย้อนกลับไปดูได้นะครับ กับ Lighting McQueen คันนี้ คราวนี้ถึงคิวภาคที่ 2 ก็เลยจัดนี่เลยครับกับ Mater นะครับ คู่หูของ Lighting McQueen เจ้า tow truck รถลากขึ้นสนิมแต่โคตรฮานะคู่นี้ถ้ามีแค่ Lighting McQueen คันเดียวไม่สนุกต้องมีเจ้า Mater ด้วยเรื่อง Cars มันเลยถึงว่าโคตรสนุกแล้วก็น่ารักมาก ๆ นะครับ อันนี้ได้มาจาก eBay ที่อเมริกาเป็นงาน rare บอกเลยว่า rare Lighting McQueen ว่าหายากแล้ว ไอ้นี่หายากกว่าอีกนะครับผม คนละค่ายกันนะ อันนี้คือของ Jada Toys อันนี้คือของ Mattel Jada Toys รู้สึกว่าไม่ได้ทำ Mater หาไม่เจอได้ของ Mattel มานะ search เจอก็จะขึ้นแต่ Mattel ที่เป็นสเกล1ต่อ 24 เท่ากันสเกลเดียวกัน แล้วก็เป็น die cast เป็นเหล็กนะครับ เป็นเหมือน signature rare อะไรไม่รู้อะ rare item อะถ้าใคร search เจอ eBay เขาจะวงเล็บเลยว่าเป็น rare และแน่นอนราคาก็ rare ตามนะครับผม คันนี้ได้มาประมาณ 120 เหรียญอะไรอย่างเงี้ยบวกชิปปิ้งบวกภาษี 4,000อะประมาณนะ 4,000 กว่าบาทนะครับ Lighting McQueen ตอนนั้นยังจบมา 1,500 Mater โหดมาก เคยเล็งไว้แล้วแหละราคามันก็ไม่ลงมีแต่ขึ้นมีแต่ขึ้นแล้วก็เลยว่ายังไงก็ต้องจัดอะเอาคู่หูมาวางคู่กันมันถึงจะแบบใช่อะใช่ไหมนะก็จัดมาให้ดูเรียบร้อย เดี๋ยววันนี้ Unboxing แกะ Mater ออกมาเล่นคู่กับ McQueen กันดูครับวันนี้ไปกันเลยบุ้มอ่ะ McQueen จอดอยู่นี่ก่อน เดี๋ยวเอาเจ้า Mater ออกมาดูกล่องกันก่อนเลยครับผมเป็น Mattel นะกล่องก็เป็นสีแดงนะสีแบบเรื่อง Cars เลยแล้วก็มีโลโก้มากล่องใสๆเห็นเจ้ารถ Mater เนี่ยชัดเจนนะ มีรูปเจ้า Mater อยู่ข้างหน้า สเกลก็บอกแล้ว1ต่อ 24 Die Cast Vehicle นะครับ ด้านหลังก็จะมีเนี่ยรายละเอียดนะ มีการเขียนเนี่ย Dadgum it just don't get more fun than tractor tipping นะ เป็นเหมือนแบบสแลง เป็นเหมือนสโลแกนศัพท์คำพูดของ Mater จากในหนังน่าจะใช่นะครับผมเนี่ยนะก็เป็นของค่าย Mattel อย่างที่บอกแล้วเหมือน Mattel ก็ทำ McQueen ด้วยนะ รูปข้างล่างนี้ก็จะคล้ายๆกับของ Jada นั่นแหละนะโอเคครับมาแกะกล่องกันเลย แกะสักทีหนึ่งนะ ภาค 2 Cars ใครจำได้บ้างนะ ก็เป็นเรื่องราวของคู่ซีนี่แหละนะ ภาคแรกแม็กควีนได้ไปเจอ MATER แล้วใช่ไหมที่หมู่บ้านรถชื่ออะไรนะ Spring Radiator นะ แล้วก็ภาค 2 เนี่ยเป็นการเดินทางออกไปแข่งกลางพรีสแล้วใช่ไหมแล้วก็จะมี ทั่วโลกอ่ะไปหลายประเทศเลย แล้วก็จะมีไอตัวที่เป็นเหมือนรถเจมส์บอนด์ ที่เป็น spy เป็นนักสืบอะไรไปเจอมาใช่ไหม อะไรประมาณนั้นอ่ะก็สนุกดีนะ Cars ก็มี 3 ภาคใช่ไหมครับ เดี๋ยวถึงคิวภาค 3 มีอีกคันหนึ่งให้ดูนะอยากรู้ว่าเป็นอะไรรอติดตามชมกันไปหลายๆ คนอาจจะรู้แล้วนะได้มานานแล้วเหมือนกันคันนั้นนะกับภาค 3 อ่ะออกมาแล้วกับ MATER ครับ ติดไอ้นี่ มันจะมีตัวล็อกที่หมุนข้างล่างนี้ อ่ะออกมาแล้วครับกับ MATER Tow Truck นี่เลยเขาก็จะล็อกมาอย่างนี้แหละส่วนใหญ่นะอ่ะ unlock หมุนมาทางนี้ unlock หมุนมาทางนี้ โป๊ะโป๊ะ ดีไม่ต้องใช้ไขควงปุ๊บหลุดออกมาแล้ว ตุ้มง่ายๆอย่างนี้เลย ข้างหลังก็จะมีแค่เหมือนเป็นฉากนี่แหละ Spring Radiator ภูเขาสนามแข่งที่แมคควีนใช้ซ้อมอ่ะกับ MATER นะมีหลายคันเลยความจริงอ่ะน่ารักหลายคัน character นะจากเรื่อง Cars นะแต่ขอเก็บแค่นี้พอแล้วนะอย่างที่เห็นข้างหลังเริ่มจัดที่ใหม่แล้วนะครับนะมันมี 3 ชั้น ชั้นบนสุดเนี่ยเป็น Toy Story แกะออกจากกล่องมานะแล้วก็เริ่มเอามาเรียงแล้วเพื่ออยากจะรู้ว่าของที่สะสมทั้งหมดเนี่ยมันจะวางพอไหมอุตส่าห์ยอมสละ Marvel นะ3ชั้นนี้เพื่อวาง Disney Pixar 26 เรื่องทั้งหมด แล้วก็ยังจะมีมาอีกเรื่อยๆด้วย Pixar ในตอนนี้ชั้น 1 กับชั้น 3 Toy Story ล้วนๆแล้วเพราะว่าเยอะสุดใช่ไหม แล้วก็ชั้น 2 เนี่ย ก็กะว่าลองดูว่า Pixar ทุกเรื่องจะเข้าไปอยู่ได้ไหม น่าจะไม่พอต้องจัดดีๆนะ เดี๋ยวจะได้เห็นกันไว้เดี๋ยวค่อยๆ อัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆนะ ก็ติดตามกันไปใกล้จะครึ่งทางแล้ว นี่คือเรื่องที่ 12 ใช่ไหมครับผมเรื่องต่อไปเรื่องที่ 13 ก็ครึ่งทางพอดี 26 เรื่องนะอ่ะโอเค กล่องไม่เป็นไร เอาลงไว้ตรงนี้อ่ะมาดูกันเลยนะครับกับ MATER Tow MATER เป็น die cast นะอย่างที่บอกเป็นเหล็กทั้งหมดไหม ไม่หมด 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 ตัว body เนี่ย นะมีเหล็กบ้าง พลาสติกบ้างนะครับนะก็ตามสไตล์โมเดลรถนะเหมือนของ McQueen เนี่ย ล้อเนี่ย ไม่ใช่เหล็ก หมุนได้เลี้ยวไม่ได้เหมือนกันเลยนะแต่ตัว body เนี่ยที่ทำสีเป็นสนิมนะ ความจริงมันเป็นเหล็กให้มันขึ้นสนิมเองก็ได้เอาไปแช่น้ำ <laughs> นะก็เป็นเหล็กนะแต่มีกระจกข้างมี ตัวกระจกที่เป็นรูปตาในข้างๆเป็นพลาสติกนะครับผม แล้วก็มีพวกที่เป็นเหมือนสลิงเนี่ยเอาไว้ลากรถพวกนี้ก็เป็นเหมือน PVC นะ ส่วนที่เป็นเหล็กเนี่ยส่วนใหญ่เลยก็คือตัว body ตัวท้ายกระบะกับตัว body หน้ารถหลังคารถนะครับ แล้วก็ด้านหน้ารถนะ เครื่องยนต์ เหมือนจะเป็นพลาสติกด้วยนะ แล้วก็ใต้ท้องก็คือเป็นพลาสติกอ่ะก็ทำลายตามโมเดลรถธรรมดามีสกรูสามารถก็ไขออกมาได้แยกตัวชิ้นล่างกับ body แต่อันนี้มันไม่มี part มันเปลี่ยนเหมือนแมคควีนที่สามารถเปลี่ยนล้อเปลี่ยนอะไรได้ก็นะก็ไม่จำเป็นต้องไปถอดมันนะครับ พวกสลิงเชือกพวกนี้ดึงไม่ได้นะ มีแค่นี้เลยเป็นโมเดล fix มานะครับ ไม่ได้ดึงเล่นได้นะ ไม่ได้มีระบบไฟไม่ได้มีอะไรเข็นเล่นตั้งโชว์สวยๆเฉยๆ นะแต่คราวนี้มาดูรายละเอียดของการลงสีมา ที่ตาเนี่ยสกรีนลงมานะ ไม่ได้เป็นสติกเกอร์นะครับ ด้านข้าง tow MATER เนี่ย towing and salvage radiator springs นี่เลยก็เป็นการสกรีนลงมานะ แล้วก็สีที่เป็นสีฟ้าเขียวๆนะ สีเก่าของรถเขานะ แล้วก็ถลอกถลอกรอยสนิมด้านหลังนี่ชอบนะ เป็นเหมือน license plate ทะเบียนรถแปะมา แต่น่าจะเป็นแบบทะเบียนจริงๆ จะเท่กว่า อันนี้เป็นลายลงมาเฉยๆ ก็เป็นการสกรีนลงมาเลยนะครับ ไม่ได้เป็นสติกเกอร์พวกนี้ก็ถือว่าสวยเลยนะ และที่ชอบมากที่สุดก็คือตรงฟันข้างหน้านี่แหละ MATER นี่ไฮไลท์มาเลย มันต้องฟันกระต่ายยื่นๆแบบนี้ แล้วก็ยิ้มมานะ เป็นรถ มันก็เหมือนว่ามันยิ้มมันพูดอยู่ อันนี้คือน่ารักเนี่ยมีไฟหายไปข้างหนึ่งด้วย ตามในหนังเลยใช่ไหมไฟหายไปข้างหนึ่งนะ รถจะหมดสภาพแล้วแต่ยังซิ่งอยู่ MATER ฟึ่งนี่เลยครับผมก็ประมาณนี้สวยดีรายละเอียดนะ จริงๆแล้วเนี่ย รายละเอียดมันเยอะกว่าแม็กควีนแม็กควีน body สกรีนทำสีลงมาสวยๆ แต่อันเนี้ยมันทำสียากกว่าต้องมีสนงสนิมนะ แล้วก็มีไอตัวฟันยิ้มข้างหน้าเนี่ย มันก็คือเจ๋งมากนะแม็กควีนมันมีปากยิ้มนี่คือ Cars นะแต่ตัวนี้ MATER เนี่ยแล้วก็สเกลขึ้น1ต่อ 24 ก็เล่นคู่กันวิ่งไปอย่างนี้ นะ Hey McQueen, wanna go for a ride? What? Sure. คชาว <laughs> นะก็ขับคู่กันไปเลยคู่ซีนะเสียดายเสียดายที่ไอตัวเนี่ยตัวลากรถมันน่าจะแบบเป็นสลิงดึงได้จริงๆนะแล้วก็แบบเหมือนแม็กควีนนะถ้าเกิดเป็นยี่ห้อเดียวกัน แล้วก็ทำแบบว่า กีที่เกี่ยวลากให้ MATER มันลากแม็กควีนเล่นได้แบบนี้มันน่าจะน่ารักกว่านี้นะเจ๋งๆแบบนะแบบในหนังวูบเกี่ยวเล่นอะไรอย่างเงี้ยสำหรับเด็กๆก็คงสนุกอะถ้าเล่นได้แบบนั้นนะแต่ถ้าเกิดเข็นเล่นแบบนี้ก็น่ารักแล้วนะเนี่ยอย่าง jada ตัวเนี้ยล้อมันจะ smooth กว่า ตัวนี้มันเป็นพลาสติกอะมันไม่ได้เป็นเหมือนยางของ jada เนี่ยยางมันจะอารมณ์แบบนิ่มๆหน่อยนะเป็นเหมือนกึ่งซิลิโคน PVC แต่ Mattel ล้อของ MATER มันเป็นพลาสติกมาเลย มันก็แบบเสียงแบบ นะ ไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ แต่ก็ลื่นอยู่อะแต่มันจะมีเสียงเวลาเข็นเล่นแบบนี้นะ แต่เนี่ยจอดคู่กันเก๋ๆเนี่ยน่ารักมากนะ แล้วเดี๋ยวรอดูคันที่ 3 ตอนถึงคิว Cars ภาคที่ 3 กันนะครับผม เอาละง่ายๆ สั้นๆ คลิปนี้นะครับ โมเดลรถนะ MATER แล้วก็มี McQueen มาแล้วจาก Cars นะเพิ่มมาในคอลเลกชันเรียบร้อย จอดคู่กันแบบนี้ ต่อไปเรื่องที่ 13 นะครับผมถึงคิวของ Brave แล้วนะครับผมเดี๋ยวรอดูกันว่าจัดอะไรมาแล้วกันนะก็รอติดตามชมกันได้เลยที่ DJ Ten Smith Channel ครับผม แล้วเจอกันครับทุกคนคชาว